มีการจัดกิจกรรมทางศาสนาเช่นเดียวกันนะคะ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี พระราชทานเทียนพรรษาถวายวัดพระธาตุดอยตุง เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่วัดพระธาตุดอยตุง อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย พระพุทธิวงศ์วิวัฒน์รักษาการเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยตุง เจ้าอาวาสวัดพระสิงห์พระอารามหลวง และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีสมโภชเทียนพรรษาพระราชทาน เนื่องในโอกาสทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลพระราชทานเทียนพรรษา ถวายวัดพระธาตุดอยตุง เนื่องในวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกโดยมีนางภัทรวดีสุทธิธนกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เป็นประธานในพิธีนำหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธี
วันเข้าพรรษาครับเป็นเทศกาลทางพระพุทธศาสนาที่สำคัญมีระยะเวลาประมาณสามเดือนรวมถึงเป็นวันสำคัญวันหนึ่งในพระพุทธศาสนาได้มีพระบรมพุทธานุญาตให้พุทธศาสนิกชนได้บำเพ็ญกุศลถวายเทียนพรรษาแด่พระภิกษุสงฆ์ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงามมาแต่โบราณกาลและยังเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนมีส่วนร่วมในการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับพระพุทธศาสนาด้วยวิธีการใช้วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเป็นสื่อกลางในการทำความดีร่วมกันและเป็นโอกาสสำคัญในรอบปีที่พระสงฆ์จะได้มาอยู่จำพรรษารวมกันภายในอาวาสหรือว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเพื่อเป็นการศึกษาพระธรรมวินัยจากพระสงฆ์ที่ทรงความรู้ได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์และสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์อีกด้วย